นี่ค่ะ วันนี้บ้านสวนทรงรักนะคะ วันนี้เรามีเมนูหลากหลายค่ะ บาร์บีคิวอีกแล้วค่ะวันนี้ บาร์บีคิวน่าทานมากค่ะ แล้วก็ส้มตำค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เรามีแขก ผู้มีเกียรติก็คือ เพื่อนเราเดี๋ยวกำลังจะเดินทางมานะคะ แล้วตอนนี้ก็มี คุณสามีกับคุณเซบัสมาแล้วค่ะ หนุ่มเบลเยียมค่ะ หนุ่มเบลเยียมมาแล้ว You're welcome สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Mon amour bonjour bonjour.
Salut la Belgique.
Again please.
Hello Belgium.
Hello Belgium voilà and Belgium aussi voilà Welcome to บ้านสวนทรงรัก <laughs> วันนี้เรามีเมนูหลากหลายค่ะ และเพื่อนเพื่อนเรากำลังจะตามมานะคะ นี่ค่ะ คุณเซบัสค่ะหนุ่มหล่อมาจากเบลเยียม แฟนของน้องสาวนี่ค่ะ น้องสาวคนสวย ไปยืนคู่กันหน่อยสิ ต้องบอกคนแล้วว่าเรามีคู่แล้วนะ <laughs> พระเจ้าอวยคู่พระพรแล้วนะ นี่ไงคู่พระพร เย่ว้าล่ะ คู่พระพรนั่นแหละพระเจ้าจัดเตรียม อาเมน <laughs> โอเคกำลังจะย่างบาร์บีคิวแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนมานะคะ นี่ค่ะ ไฟเรากำลัง เตากำลังขึ้นแล้ว โอเคค่ะ คุณสามีก็อยู่นี่ โอเค อู้นี่ค่ะโต๊ะอาหารเรา นี่ไงตรงนี้แหละให้แกนั่งตรงนี้หนูก็นั่งตรงนั้นติดกันเลย เออ ติดกับแกน่ะ ใช่นั่นน่ะ คุณแม่มาแล้ว คุณแม่เป็นเขาเรียกอะไรนะเคอรี่ <laughs> เคอรี่รับส่ง <laughs> ฮัลโหลโอเคเคอรี่ รับเนอร์ทั้งหมด บอกแล้วใช่ไหม นั่นแหละก็ฮาเลลูยา นี่ค่ะ พระเจ้าดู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  สวยมากมากค่ะอุ้ยน่ากินอย่างนี้ ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ สุดยอดเลย สวยมากเลยสี ว้าว บาร์บีคิว บาร์บีคิวบ้านสวนค่ะอู้น่าทานมากเลย เย้ ดูคนรอทานสินั่นน่ะสามคนน่ะยืนให้กำลังใจนั่นน่ะ รอทานนั่นน่ะ โอเค นี่ค่ะ เรา enjoy กันทุกวันนี่ค่ะ บ้านสวนทรงรักค่ะ ว้าว สวัสดีทุกคนนะคะ Bonjour à tout le monde. ว้าว you make happy Leo. ว้าว c'est bon ça อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ คนสวย
อร่อยมาก
โหยภรรยาผู้การภรรยาคุณราฟาเอล แล้วก็คุณน้องสาวภรรยาในอนาคตของคุณเซบาสเตีย and คุณแม่ยายอยู่ตรงนี้ค่ะมาจุ๊บจุ๊บ แม่ยายเราอยู่นี่ค่ะ แล้วก็
Ça a marqué tout le monde.
คุณสามีอยู่นี่ สวัสดีครับ ว้าว คุณสามีอยู่นี่ค่ะ ว้าว enjoy มากเลยชีวิตเรา อุ้ย ความสุข พระเจ้าทรงจัดเตรียมฮาเลลูยา
J'ai bu en deux fois.
สุดยอดค่ะ อาหารเราเพียบ
J'ai bu en deux fois.
อร่อยมากมายนี่ค่ะ บาร์บีคิวเราก็อยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ดู โอ้โห เยอะมากค่ะ เยอะมากค่ะ นี่คุณแม่ยายเรากำลัง
ตำส้มตำ
ตำช่วมตำค่ะ ตำช่วมตำค่ะ <laughs> ปอกปอกค่ะ อร่อยมากเลยนี่ค่ะ ว้าว Enjoy Hallelujah.